เฮาอีก หน้าจอเฮาแตก <laughs> หน้าจอโทรศัพท์ เพื่อนเป็นบางส่วนออกแล้วค่อยเพิ่มใหม่ อัตโนมัติ ขนาดเลย รู้หมดจ้า นี่คนน้อยเสิร์ฟ <laughs> ฮะวันจันทร์ เร็วเร็วเร็วทำการบ้านค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะอาจารย์ ต่อไปด้วยความมุ่งมั่น ขอบคุณค่ะ ผู้น้อยขอคารวะ คุณพี่ทั้งสาม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงและแม่สั้นๆเนาะ คุณแม่สุ คุณแม่ท้าย คุณแม่เล คุณแม่แสง สั้นๆ สั้นๆแล้วง่ายดี นั่นเห็นไหม พูดตกอีกแล้ว ดีไม่ไม่ไม่ขึ้นจ้ะ ขึ้นนิดเดียว เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เนาะ แม่ท้าย เนาะ คุณแม่สุ ดีใจตรงนี้ <laughs> ผู้ที่ผ่านไปแล้วนะ ดีใจจังเลย สวัสดีคน คนมุ่งดี ทักทายแม่แสงอรุณหน่อย จบแต่ไม่จบนะคะ ไม่รู้จะคุยอะไรมั่งอ่ะแม่ท้ายจ้า สามดวงตาใครเอ่ย ใครเอ่ย สามดวงตา ว่าจะไม่ขึ้นไลฟ์แต่มันไม่มีนาทีเลย ก็ต้องขึ้นเหมือนเดิม กลัวไหม <laughs> เนาะ กาแฟกาแฟนอนหลับไหมนะ กาแฟกาแฟ เนาะแม่ท้ายจ๋า ขอบคุณค่ะ ห้าดวงตา ใครหนอ ใครหนอ ก็ได้ยินข่าวว่ายายทองศรีไม่มีความทุ่มค่อยลง เหมือนเดิม คุณแม่ คุณแม่แสง คงไปแล้วมั้ง คุณแม่แสง น้อย คนมุ่งดีไปไหนว่าไม่มาเสิร์ฟน้ำเลย รักแท้ อ้าว ยังติดเหลืองเหรอคะ นี่แหละคำว่าไม่มั่นใจแม่ท้ายจ๋า เพื่อนเป็นบางส่วนออก แล้วค่อยเพิ่มใหม่ อัตโนมัติ ขนาดเลย รู้หมดแจ่มคนมุ่งดีทักแชทเหรอ มันไม่ใช่แชทค่ะ <laughs> ไม่ใช่แชทค่ะ พอแต่ไม่ไลฟ์เมื่อวานนี้กับวันก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มีเสียงไหมคะ สุจ๋าจบแล้ว เนาะ คุณแม่ท้ายจ๋า โอ้อยากอยู่ใกล้ๆเด้คุณแม่ท้าย คุณแม่แสง อยู่ใกล้ๆ คุณบุญสมกำลังชม คุณแม่ คุณแม่แสงก็มาด้วย โอ้ยละคาดเคลื่อนนะจ้าคาดเคลื่อนไป จะต้อง สะสมหน้าที่คือเก่า บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวผู้ใด มือนี้บ่ อ่าเราไม่เก่งเราไม่เก่งภาษาไทย ไม่เก่งค่ะ ยอมรับเลยขอไปอีกบ้านนะคะโอ้ค่ะ เบรกเบรกเบรก <laughs> เพราะอะไร รู้หรือ <laughs> ตอนค่ำเคยไลฟ์สิบเก้าถึงสามทุ่มเนาะเอาสองชั่วโมงสองชั่วโมงอะนะนาทีขึ้นดีอยู่ แล้วทีนี้น่ารักมาก ยินดีค่ะที่ได้รู้จักค่ะแม่สุ กับแม่แสงเนาะแม่ทำแจ้งแดงแจ๋ <laughs> รู้หมดเนาะ อ่าคัดกรองเราโอ้ยเยี่ยม เนาะคุณแม่สุจ๋า บอกว่าให้ลบเพื่อนออกเป็นบางส่วน สีเหลืองขึ้นมาเลยเตือนแล้วเราก็ลบ มีแต่ภา
เอาน้ำ
เอง <laughs> ตัวเองคิดนะนะ จุดประสงค์ของตัวเอง นาทีขึ้นมาดีๆดีๆแล้ว พอเราไม่ไลฟ์
แฟให้ลูกค้าวี
จ้า
ไอ พี
อุ้ยลูกค้า วี ไอ พี น้ำมาแล้วจ้าน้ำมาแล้วจ้า
โอ้ลืมหลอด
ขึ้นนะทีไม่ไม่ไม่ขึ้นจ้าขึ้นนิดเดียว เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เนาะ อ่า ใครหนอใครหนอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะล่ะคาดเคลื่อนนะจ้าคาดเคลื่อนไป จะต้อง สะสมหน้าที่คือเก่าเลย สวัสดีคุณแม่แสงอรุณแม่สุทักทายเจ้า เอ ไอ มาดันแม่ทองสี <laughs> แจ้งแดงแจ๋ <laughs> รู้หมดเนาะ อ่าคัดกรองเราโอ้ยเยี่ยม เนาะคุณแม่สุจ๋า ว่าจะไม่ขึ้นไลฟ์แต่มันไม่มีนาทีเลย ก็ต้องขึ้นเหมือนเดิม กลัวดีใจจังเลยสวัสดีคนคนมุ่งดีทักทายแม่แสงอรุณหน่อย จบแต่ไม่จบนะคะ เอาลืม
แก้วละ แก้วละสิบบาท
โอ้ยภาษาไทยไม่ค่อยคล่องเด้อคุณแม่ค่ะ
นมสดจ้า
นมสดจ้า นมสด นมสดให้คุณแม่แม่เนาะ ให้คุณ ยายๆตัวนี้ไม่ได้นะคะลูก อืม โลโก้ไม่ได้นะคะ
นกติดเจอ
จ้าจ้าห้ามมีโลโก้นะคะ เอง <laughs> ตัวเองคิดนะนะ จุดประสงค์ของตัวเอง นาทีขึ้นมาดีๆดีๆแล้ว พอเราไม่ไลฟ์ จริงเหรอแม่ท้าย เพราะเราไม่มั่นใจใช่ไหม
อืม
น่ารักจังเลยแม่ท้ายจ้า <laughs> รับชมได้อยู่แล้ว เนาะ คุณแม่เลจ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะ พังหมดแล้ว หลุดมือบ่อย <laughs> อยู่พื้นกระเบื้องนี่โอ้โห หลุดมืออยู่บ่อยๆกลัวรถ <laughs> ผิดพลาดไม่ได้ ผิดพลาดไม่ได้ เนาะนาขึ้นนาทีขึ้นนี่ ถ้าเวลานี้ข้าน้อยไม่ได้ไปนะ <laughs> ข้าน้อยไม่ได้ไปนะ ขอบคุณค่ะ แม่ท้าย เนาะคุณแม่สุ ดีใจตรงนี้ <laughs> ผู้ที่ผ่านไปแล้วนะ จริงเหรอแม่ท้าย เพราะเราไม่มั่นใจใช่ไหม คนขยันมุ่งมั่น <laughs> จริงๆ <laughs> ข้อนี้ <laughs> เราไม่เก่ง เราไม่เก่งภาษาไทย ไม่เก่งค่ะ ยอมรับเลย ขอไปอีกบ้านนะคะ คุณแม่ท้ายได้กล่าวเอาไว้เนาะ คุณแม่แสงทักทายคุณแม่เรนูสวัสดีค่ะ คุณเรนูเริ่มต้น เริ่มต้นเริ่มต้น เป็นยังไงเนาะบ่ได้เลยไปสาม ไปนิดๆหน่อยๆ ไปนิดๆหน่อยๆแต่มีแต่ภารกิจสามวันแล้วค่ะ หาเพื่อนมาขั้นรายการก่อน นิดเดียวเอง เพราะอะไร เพราะอะไร รู้ รู้หรือเปล่า ไม่รู้ค่ะ เบรกเบรกเบรก <laughs> เพราะอะไร รู้หรือเสียงดังเข้าเครื่องค่ะลูก เอ ไอ เขาชอบ มาคั่นจักนิดนึงเนาะ เข้ามาทักทายกันได้เด้อ ใครอยู่ใกล้ๆ แวะเยี่ยมชมแล้วกินน้ำกินท่าเด้อ เสียงและภาพชัดไหม เสียงและภาพชัดภาษาอังกฤษเข้ามา ลบ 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 ลบออก เอ ไอ บอกว่า Facebook บอกว่า ลบดีกว่าไปเอาฟืนแม่นบ่ โทรศัพท์หลุดมือ หลุดมือ